จูน เพ็ญชุลี ลั่นไม่รับผ่อน สี่ ล้านตอนเอาไปไม่ขอตอนคืนจะมาผ่อนคืออะไร จูน เพ็ญชุลีบอกลั่นไม่รับผ่อน สี่ ล้านตอนเอาไปไม่ขอ ตอนคืนจะผ่อนคืออะไร หลังจูน เพ็ญชุลีหนูแก้วอดีตภรรยาของนักร้องดวงหนุ่มกะลา ได้โพสต์ฝากคำถามถึงเจ้าโองามพริ้ง สาวคนสนิทของอดีตสามีที่เคยขึ้นศาลในคดีมือที่สามในรายการโหนกระแสเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมาค่ะโดยระบุว่าฝากหนึ่งคำถามค่ะ สี่ ล้านจะจ่ายกี่โมงคะ ขอบคุณค่ะ ก่อนที่เจ้าโอจะตอบผ่านทางรายการว่า ส่วนคดีความกับจูนอดีตภรรยาของหนุ่มกะลาตนอยากจะขอโทษ และไม่ยื่นฎีกาต่อแล้วเพราะอยากจบ อยากเคลียร์ทุกอย่างส่วนเงิน สี่ ล้านจะขอคุยว่าเริ่มจ่ายอย่างไรล่าสุด สิบห้า มีนาคมทนายพัฒน์ไลฟ์ทาง ติ๊กต็อก กับจูนเพ็ญชุลีเกี่ยวกับประเด็นเงิน สี่ ล้านบาท ที่จูนโพสต์ถามเจ้าโอผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่าจะจ่ายกี่โมง โดยทนายพัฒน์ถามจูนว่ายังไม่จบใช่ไหมผ่อนได้ไหม ด้านจูนตอบเลยค่ะว่าไม่ผ่อนอะไรค่ะ ตอนเอาไปไม่ขออนุญาตเลยนะ ตอนมาคืนจะมาผ่อนอะไรหรือคะ คืออะไรเอ่ย พร้อมแปะ คิว อาร์ Code สแกนค่ะ ทนายพัฒน์ถามอีกว่ากำหนดเมื่อไหร่เขาก็บอกว่ารอจูนบอกอีกว่าไม่มีกำหนดไปตลอดมั้งคะ